มึงก็ไม่กดสักทีวะ เออ อ้าว What the fuck เอาป่าไปแล้วใช่ปะ อ่ะ มา ขอเป็น ทุเลนละกัน เท่อย่างเท่ อันนี้ผมปรับเป็นความละเอียดต่ำนะ เพราะว่า กลัวแม่งไม่ไม่ไหว กลัวไม่ถนัด และดูจากลักษณะท่าทางแล้ว ไม่น่าจะรอด <laughs> นะฮะ ก็ ตาเวรตามกรรมไปแล้วกัน ถ้าได้ก็โอเค ถ้าไม่ได้ที่จริงไม่ต้องฟาร์มใช่ป่ะ แต่ว่าคือผม เอาไปนี้ไปก่อนแล้วกัน เนอะ อ่ะ เราสายไม่มีแทง เอาจัดไป จัดไปเต็มที่ อืม แต่ละคนก็ไม่ธรรมดา ล็อกซี่น่าจะเริ่มเล่น โอเค ผมน่าจะห่วงเดียวคือห่วงแล้วได้แหละ มีปัญหาเยอะแน่ๆๆมีปัญหาแน่ๆแบทแมนช่วยทีนะเพื่อน เอาแรดให้ได้นะเพื่อน เพราะว่าเราอ่ะเป็นแค่เมจยังไงล่ะ แล้วโหลดแบบอย่างเร็วนะทีมเรา แล้วทีมข้างล่างนี่แบบโหลดอย่างอืดเลย ยังอืด โคตรอืด ไอรีฟาร์มใช่ไหมเออ ไอรีฟาร์มนะครับ มอทอส น่าจะลมยีน่าจะแทง เอาละ เอาละ ตอนนี้ ความเยี่ยมได้บังเกิดแล้วครับ
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
ใช่แล้ว ยินดีต้อนรับสู่ RoV ผมนั้นชื่อทูเลน ว่าไงแบ็กแมน เห็นนกเขาไหมอ่ะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เห็นไหม เห็นนกเขาไหมอ่ะแบ็กแมน อะไรกันเนี่ย
Silence is golden.
จัดเลยแบ็กแมนไปแล้วแบ็กแมน มีใครอยู่ไหมแรดกันหรือ แรดกันหรือ อ่ะ อือหือ อย่างนั้นสู้กันหรือ อ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะฮะ
A title is nothing but empty words.
Enemy invading jungle.
จัดไป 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 เอาตาย กูตายก่อน กู
First blood.
จัดมา เยี่ยมมากเพื่อน มันเป็นไปตามแผนที่วางไว้ยังไงล่ะฮึใช่แล้วมันมาเป็นแผนยังไงล่ะ Thank you
Heaven and earth, the sun.
Thank you แล้วไม่ไปดูข้างล่าง
An ally has been defeated.
ข้างล่าง
This is my home.
เพื่อน ข้างล่าง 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 จัดไป จัดไป เอาปิ้วปิ้วปิ้วไม่ได้ใช่ไหมล่ะ งั้นขอยาละกัน
An enemy has been defeated.
แบ็กแมนที่เล่นเก่งจริงๆเลยอ่ะ บุลาด
Go with the flow.
ว่าไง สาวน้อย เอาละ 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 ตะก่อนตะก่อนตะเออ เออ อืม
An enemy has been defeated.
ก็ยังดีนะ ก็ยังโอเคอยู่นะเพื่อน เพื่อน
An ally has been defeated.
เรา เราโอ เค เรา อืมตาย ก่อน
You have been defeated.
Dragon and Slayer have appeared.
แบ็กแมนเริ่มเทีย toxic แล้วผู้ชมครับ แบ็กแมนกูเริ่ม toxic แล้ว toxic จริงๆ
Who disturbs my slumber?
นะก็อีกครั้งนะครับผม วันนี้ทุเลนกับนกกระเรียน หรือเปล่า
Ultimate!
หรือเปล่า
Our middle lane tower is under attack.
ห รือเปล่า หรือเปล่าหรือเปล่า หรือเปล่า
You have defeated an enemy!
หรือเปล่า หรือเปล่าจ๊ะยีด้าแบ็กแมนมึงเริ่ม toxic แล้วนะเพื่อน อย่างนี้กูไม่ยอมนะเพื่อน อย่างนี้มันไม่ใช่นะ
Our Slayer Lane tower is under attack.
เพื่อน
Silence is golden.
อืม มันไม่ใช่นะเพื่อน มึงไปอยู่อะไรกันนักกันหนาเนี่ย ฮะ มึงไปอยู่แล้วกลางอ่าฮะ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 เกือบแล้วเกือบแล้วเรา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 เราเกือบแล้ว อือหือไอริไอ ริเอาเอา
I let
Our Slayer Lane tower is under attack.
จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บกระดัดมาตายห่ากูตายห่าช่วยเพื่อนหน่อยอืมเกือบไปแล้วเราเนี่ย
An ally has been defeated.
เกือบแล้วนะเราเนี่ยฮะแล้วเรา
Enemy double kill!
จัดมาจัด
Onslaught!
ได้จัดมาเลยเฮ้ยไม่ให้หรอกไม่ให้หรอกเราอ่ะอือหืออือหือตายตายครับตายสิครับว่าไงเราและใหญ่ร้ายเพื่อนเพื่อนรักจุดไหนไอ้กุ๊กนี่ไม่เอานะเพื่อน
Heaven and earth,
An enemy has been
the sun
มันแจมแปดเจ็ด
defeated.
ย่านน้ำอ่ะเพื่อนระวังตรงกลางด้วย
and the moon. This
นะ
is my home.
ลงตรงกลางนะเพื่อนแล้วว่ามันจะมาตอนไหนอะเพื่อน อือหื อ
You have been defeated.
แต่ว่าเราก็ได้ dark ไงล่ะเพื่อน
Amazing!
เราได้รักไงล่ะเพื่อน
Shut down.
shutdown แน่ๆเพื่อน
Shut down.
ไปอยู่นู่นเลย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว แบทแมนทีมกูเริ่ม toxic แล้วเพื่อนน้อง
Who disturbs my slumber?
พี่น้อง แบทแมนกูเริ่ม toxic ซะแล้ว ความชิบหายมาเยอะแล้วพี่น้อง ตายหาแล้วพี่น้อง โอเคอยู่ข้างบนใช่ไหม
An enemy has been defeated.
เออหือ ไม่ให้ไป
Slayer Lane Tower is under attack.
เปียงซะเลย
Ultimate.
โจมตี
The iron defense line has disappeared.
อื ม อย่ามาก็มาหันกลับมา
Send in the ballista.
กูตายก่อน เอาไว้ตายสิเพื่อน
You have been defeated.
เพื่อนเออเอาไว้ตาย
An enemy has been defeated.
คือคนเก่งผมยอมรับนะ แต่ว่าคนเก่งที่ชอบ toxic อะ ไม่อะ ไม่ค่อยยอมรับเท่าไหร่ คือคนเก่งจริงอะไม่สมควรที่จะแบบว่าเฮ้ยเริ่มแบบ toxic อะแบบไอ้กุ๊กกุ๊กแวะ แวะเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
มันกล้าเขาเรียกว่า
Who disturbs my slumber?
ไม่เกลียดคน เล่นด้วยกันอะ เป็นผมผมไม่ชอบนะ จริงๆโมเลนก็ยังพอไปอย่างเงี้ยไอ้โมเลนยังยังโอโออนุโลมไม่ได้ใช่ไหมแต่ไอ้ไอ้ toxic เนี่ยคืออย่างเกลียดเลยท่านผู้ชมครับ
Under attack.
ไม่ชอบจริงนะ และได้จะไปข้างใต้ใช่
Go
Shut down.
ไหม อ่าฮะ
Has been defeated.
อ่าฮะอ่าฮะ
An enemy has been defeated.
อ่าฮะ
Double kill.
แตก เขาเรียกว่าแตกแตกจัดอ่ะยีน่าอีน่า
Our middle lane tower
อีน่า
under attack.
อีน่าอืมอืมอืมไม่นะยีน่าไม่นะเตงเตงอย่าเตง
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
ศัตรูเลนนี้ก็จะหายไปแล้ว
Your team has destroyed a tower.
เออ มันคงเป็น
A title is nothing but empty words.
อย่างนั้นไป อืมมาสิเพื่อน มาสิแม่หนูนะ
An enemy has been
แม่ยีน่า
Lane tower is under attack.
defeated.
อ้าวไปไหนแล้วล่ะ ไปไหนแล้วแม่ยีน่า
Heaven and earth,
ไม่มีกูไปแล้วนะเพื่อน
the sun and the moon.
ไปแล้วนะเพื่อน
This is my home.
ไปแล้วนะ
Onslaught.
กูไปแล้วนะ กูไม่อยู่แล้วนะเพื่อน เอาล่ะ
Ultimate.
เอาตีครับตีป้อมตีไป ตีไป โฟวินขี่พายุทะลุฟ้า ดูดม้าทะลุไฟ
Go with the flow.
โอเคกูกลับบ้านก็ได้เพื่อน
An ally has been defeated.
ถ้าเพื่อนต้องการอย่างนี้นะเพื่อน เพื่อนต้องการอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะ เฮ้ย ไม่น่าจะผ่าน แต่ แต่ก็ยังรอด โอ้โห เรียกว่าเทพเป็นการจุกอะเข้าใจไหมอะมันจุกไปจุกมาเพื่อน ก็ชอบจุกกันใช่ไหมอะฮะ ชอบจุกกันใช่ไหมเราอะฮะขอกลับบ้านก่อนแล้วกันนะ เนี่ยท่านผู้ชมขอขอ ขอเพิ่มเสียงหน่อย คือเราก็เล่นกัน ดีนะ
I let my sword do the talking.
Bloodbath.
ถ้าแบ็กแมนไม่ไม่ toxic อะมันก็เล่นดีกันทุกคนนะ จริงๆอะ อย่างแรกขอชื่นชมคืออะไรฮะ คือป่าไงป่าป่าป่าไงจ๊ะ
You have defeated an enemy.
คือป่าเล่นดีมาก ผมชอบป่า ป่าอะไรป่าไม้เดียวกันหยอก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  <laughs> เอาไปตีไม่โดนโอ้ย
Silence is golden.
เอาละแบ็กแมนกูเริ่มละแบ็กแมนกูเริ่มเอาเอานี้ใช่ไหมอ่ะกูขอแล้วกันเพื่อน ขอแล้วกันกูขอกูขอ กูขอ เพื่อน
That's what you get for challenging me.
กูขอกูขอกูขอ กูขอเพื่อนกูขอเยี่ยมมากเยี่ยมเออเออ
Dragon and Slayer have
เออ โอเค มาละมาละ
Shut down.
อ้าวไปไหนอะพี่น้อง โอ้โห
ถอย
อุ้ย
An enemy has been defeated.
จิเอ้ย เยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเล ย
You have defeated an enemy.
มันต้องอย่างนั้นพี่น้อง จะตายห่าแล้วครับ อ่ะโอเค อ่ะได้เวลาเล่นป้อมกลางแล้วเจ้า <laughs> เอาเลยพี่น้องจัดให้ดีนะจ๊ะพี่น้อง
A title.
<laughs> ไม่แตก
Your team has destroyed a tower.
ไม่แตกก็เป็น ไรอ่ะ ไม่แตกแล้วยังไงอ่ะฮะ ไม่แตกแล้วยังไง
Your team has destroyed a tower.
แตกกูก็แตกไง
You have been defeated.
เราแตกกันทีอ่ะเราแตกใช่ไหมอ่ะ โอเค งั้นเอาไงดีอ่ะท่านผู้ชมครับ เอานี้ไปก่อนละกันคิดไม่ออก เดี๋ยวก็จะ ตอนนี้จะผ่านไปแล้วสิบนาทีนะครับ ตอนนี้เรายังได้เปรียบอยู่ก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะ นะ โอ้โหแบ็กแมนก็เล่นดีนะดูจากแบ็กแมนเล่นดีมาก นะถ้าไม่ตัดถ้าตัดเรื่อง toxic เนี่ยคือแบ็กแมนเล่นดีมากๆนะ
Who disturbs my slumber?
ถ้ามีเรื่อง toxic เข้ามาเกี่ยวข้องคือแบ็กแมนเล่นดีมาก นี่ไงเอาอีกแล้ว
An ally has been defeated.
แบ็กแมนกูเล่นอีกแล้ว
An ally has been defeated.
นี่ไง นี่แบ็กแมนกูเล่นอีกแล้ว
Has been defeated.
มันจะไม่มีใช่ปะ
Dark Slayer has been summoned.
มันไม่มีได้ปะ
Our middle lane tower is under attack.
โจมตีอบิซัสดรากอน
อือหื มันไม่มีนะเพื่อน
Your tower has been destroyed.
อือหือ
You have been defeated.
กันไม่ได้ขอโทษทีนะพวกเรา เรากันไม่ได้ขอโทษทีเพื่อน อุตส่าห์แบบกันแล้วแต่กันไม่ได้ โทษจริงเพื่อน แต่ว่าคลิปไปแล้วปาบ ปาบ ปาบ แรงอยู่นะคลิปแรงอยู่นะ แรงอยู่นะเพื่อนคลิปมันแรงอยู่นะ ยิงแรงอยู่นะเพื่อนคลิปอ่ะ เกินครึ่งหลอดด้วยเอา
Dominating.
นะ The Black Man คือเดินเกมดีอ่ะ Black Man ดื้อคือดื้อคือดื้อมากอ่ะ เดินเกมดีโคตรๆอ่ะ
Who disturbs my slumber?
เอาอีกแล้วอะไรแบอะไรวะ อะไรของมึงแบ็คแมน ป้อมแตกเอากูปล่อยแล้วกัน
Middle lane tower is under attack.
กูปล่อยแล้วกันเพื่อน
The sun
Your tower has been destroyed. An
This
เอามาอีกรอบไหม
is my home.
ally has been defeated.
เอามาอีกรอบไหม
Enemy ultimate.
เอ้ย
Legendary.
เอ้ย เอาละเริ่มห้าโอเค ตี
Double kill.
ตรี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 ตีครับตี
Shut down.
ไอ้เฮียเตะมึงก็อีกแล้วเหรอ
Triple kill.
ไอ้เตะ เอาละไอ้ห่าชนชนเผ่ามายาก็มา <laughs> เมาคีก็มี
Your team has destroyed a tower.
ผู้ชนเผ่าเหรอเพื่อน อายุหน้าเลยครับ
ใจเย็นๆ เรา ชนะได้นะ
I let my sword do the talking.
กูไม่เย็นแล้วเพื่อน กูไม่เย็นแล้ว กูไม่เย็นแล้วเพื่อน กูไม่เย็นแล้วเพื่อนอาตีปึ๊บ ตีปึ๊บ ตีปึ๊บ
Your team has destroyed a tower.
ตีปึ๊บ โอ้โห มันเริ่มแล้ว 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 มันเริ่มแล้ว
Your team has destroyed a tower.
ปิ้วไม่โดนสักตัว เออเหอ เออเหอ อือหือ เอา เอาละ อย่าโดนตีแล้วกัน มันบางเจ็ด บางเจ็ดขอนะ <laughs> แต่ว่ากูขอนะเพื่อนที่ไอ้นี้เราขอนะเพื่อน เอาดิไปกิน จะกินไหมล่ะ เอาไปกิน <laughs> เอาละ
A title is nothing but
เจาะเกราะก็มา
empty words.
เอาละครับ เอาละ เอาละ กูไม่รอแล้วเพื่อน กูไม่รอแล้วเพื่อน กูไปก่อนละ กู
Your team has destroyed a tower.
อือหือ อือหือ
Legendary!
ช่วยกูด้วยเพื่อน ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย
Double
ช่วยกูด้วย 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 เก่งมากลูกรักเก่งมากไอ้เต
Shut down! An enemy has been defeated!
ง เก่งมากเต ง เนี่ยกูจะตายเนี่ย กูจะตายเนี่ย จะตายแล้วเนี่ย ตายแล้วครับ ตายแล้ว อุ้ยตายแล้ว จะเล่นกูเหรอมอทอส จะเล่นกูเหรอเพื่อน จะเล่นกูเหรอ
An enemy has been defeated.
จะเล่นกูเหรอ ฮะ หนีไป หนีไปคนละอาจจะ จะเล่นเหรอจ๊ะ เอาเหอะ เอาให้แตก
You have defeated an enemy.
แตกเหอะ แตกกับเพื่อน แตกเหอะ แตกเหอะ
Heaven and earth,
ไม่ถอย กูจะเล่นกูจะเล่น
the sun and moon.
กูจะเล่น อือหือ
Been defeated.
ล็อกซี่มึงก็เหมือนกันนะแทนที่มึงจะมาช่วยตี ไม่ยอมตีชิบหายแล้วกู ฮ่าขอเสียงนิดนึงนะเพื่อความมัดเรียกว่าเพื่อความสะใจ เฮ้ยเนี่ยนะเออ
Ultimate.
ถ้าดูจากตังเราคงน่าจะชนะแล้วล่ะ เนี่ยแบ็คแมนนี่คือแบบตัวตัวฟาดเลยล่ะ ตกลงแบ็คแมนไม่ใช่ toxic ใช่ไหมมันเป็นภาษามันใช่ไหม มาจากเผ่าไหนวะ ถามจริง เดี๋ยวแบ็คแมนแอบอยู่อะแอบอยู่อะแอบอยู่แอบอยู่
Who disturbs my slumber?
นะฮะ ก็ อือหือ มันจะมีอุกะอุกะกะตากะตากไปวะ ตกลงอ่า
ระวัง Dark Slayer ให้ที
แรดแรด อือหือระวัง Dark Slayer ที
I let my sword do the talking.
ระวังให้ดีเพราะแม่งมาจริงๆอย่างเงี้ยแม่งมาแน่
That's what you get for challenging me.
อ่า ฮะลงไปเตะอายาเตะอายาเตะ อายาเตะ
รวมตัว
An enemy has been defeated.
อายาเตะอายาเตะ อืม ล็อกซี่ระเบิดแล้วหนีทำไมว่ามันนิ่มอ่ะอะไรวะ
Silence is golden.
เราใช่ไหมมาถึงเราใช่ไหมวอทอส เรานิ่มใช่ไหมวอทอส คือหมายความว่าเราตาตาดุมนิ่มใช่ไหม เราตาตาดุมนิ่มใช่ไหมอ้าวอ้าวอ้าวอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
An ally has been defeated.
เดี๋ยวก่อนนะเตะคือ
An enemy has been defeated.
อะไร เตะคืออะไรก่อนเพื่อน
Onslaught.
เพื่อนทำไมเพื่อนเพื่อนอย่างนี้ล่ะเพื่อน เพื่อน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 
You have defeated an enemy.
เพื่อนเพื่อนอือหืออย่าแบบดิจิตอลดิจิตอลติ
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
กูจะไม่ได้กูไปไม่ได้กูไปไม่ได้
Bloodbath.
อ่าเอาละเอาละช่วยกูด้วยเพื่อน
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
ช่วยกูด้วยเพื่อน
super creep จะถูกปล่อยมา
super creep
Team has
ยังเลนกลาง
จะถูกปราบไปยังเลนกลาง
destroyed a tower.
แต่เถอะอย่าเล่นกูอย่าเล่นกูอย่าเล่นกูเพื่อนขอร้องมึงรีบจบบ้าน ได้โปรด
Dominating.
รีบจบบ้าน รีบจบบ้านเพื่อนรีบจบบ้านเอากู warp ใส่เลยเอา warp ชอบท่า warp มากโคตรเท่ อือหือ เขาเรียกว่าบินกลับบ้าน ผมก็คิดว่า ยังไงก็แบ็กแมน แน่นอน แบ็กแมนชัวร์กูว่าอะไรไง อ๋อเด็กชายกุ๊กกุ๊ก มีหน้าไอ้แบ็กแมน นั่นแต่ก่อนก็คือ จบไปเลยแล้วกัน แต่ว่า ก็โอเคอะ นะ ก็ไม่รู้ว่ามัน มัน toxic หรือว่ามันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ บทบาทมัน เพราะว่ามันเด็กชายกุ๊กกุ๊กไง เวลามันจะพูดมันก็ต้องพูดกระกุกกระตากระตากเหมือนเหมือนไก่ใช่ปะ <laughs> นะฮะ อ่ะโอเคผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับผมสำหรับ part นี้ก็ลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ Hi.